สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรวันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยววัดทองหลางค่ะ อยู่อำเภอบ้านนานะคะ จังหวัดนครนายก ก็มีป้ายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยติดอยู่หน้าวัดค่ะ วัดทองหลางนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะ สร้างมา363 ปีแล้วค่ะ ย่าพรก็เดินเข้ามาในวัดทองหลางนะคะ เข้ามาถ่าย ภาพให้ท่านผู้ชมดูค่ะว่าวัดทองหลางเขาตกแต่งวัดแบบไหน ก็ไม่เจดีย์ค่ะ มาเจอเจดีย์เขาเขียนว่า เจดีย์บูรพาจารย์ค่ะ เป็นองค์สีขาวนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ เขาก็จะมีเสาแล้วก็มี ดวงไฟอยู่ข้างบนค่ะ วัดนี้เขาจะแต่งต่างด้วย ตกแต่งด้วยเสานะคะ แล้วก็รั้ว ทำเหมือนกับเป็นกิ่งไม้ค่ะ แต่ก็ทำมาจากปูนนะคะ เราก็จะเห็นโบสถ์ก่อนค่ะ เดี๋ยวพอเดินไปตรงนี้ก็เห็นโบสถ์ โบสถ์ก็ผูกผ้าไว้สวยงามมาก เพราะว่า เขากำลังเตรียม วัดเพื่อจัดทอดกฐินค่ะ เราก็ปลูกต้นไม้ วัดนี้ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่มาก ย่าพรไม่รู้จักชื่อหรอกค่ะ ย่าพรก็ถ่ายให้ดู แล้วก็จะไปเจอป้ายค่ะ เขาเขียนว่าสนับสนุนโดยชาวบ้านทองหลางบางอ้อและใกล้เคียง วัดนี้ดูสะอาดนะคะ ร่มเย็นค่ะ เข้ามาแล้ว ไม่ร้อนค่ะ ถึงแดดจะร้อนแต่ก็ไม่ร้อน เพราะว่ามีต้นไม้ปลูกเยอะแยะ ที่บันไดโบสถ์ก็ สร้างนาคไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ย เขาก็จะสร้างพญานาคไว้เยอะแยะหมด เกือบทุกวัดแล้วค่ะที่ย่าพรเห็น ย่าพรก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้โบราณในสมัยพุทธกาลค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่มาจากนู้นนะคะ คือว่าเขามาปลูกเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามวัดบางแห่งก็มี บางแห่งก็ไม่มีค่ะ แล้วเราก็ไปเจอศาลานะคะ ศาลาใหญ่ค่ะ เขาทำเป็น2ชั้น แล้วด้านนู้นก็เป็นวัดโรงเรียนวัดทองหลางค่ะ ที่เห็นประตูอยู่ทางนู้นนะคะ นั่นเป็นโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวพรก็เดินเข้าไปเรื่อยๆถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูบรรยากาศของวัดค่ะว่า ร่มเย็นเท่าไหน ก็มีรถมาจอดนี่ค่ะ เพราะว่าเขามาช่วยงานกัน ก็เห็นไหมคะ ก็มีศาลาอีก มีสิ่งก่อสร้างเยอะแยะเลยค่ะ แต่ย่าพรไม่ค่อยเดินไปหมดนะคะ เพราะว่าเกรงใจเขากำลังจัดงานกันอยู่ ก็มีซุ้มค่ะ ซุ้มแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ ให้เราได้กราบไหว้ วัดนี้ก็จะมีสิ่งก่อสร้างเยอะแยะนะคะ มีศาลาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ได้เห็นกุฏิพระด้วยค่ะ อันนี้กุฏิพระ เราก็ถามชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านก็ชี้ให้ไปไหว้พระในวิหารนั่น กุฏิพระเก่าแล้วนะคะ ปลูกเก่ามาก แล้วครั้งนู้นก็ยังมีสิ่งก่อสร้างอีกเยอะแยะ อันนี้คือวิหารหลวงพ่อโตค่ะ เขาเขียนว่าวิหารหลวงพ่อโต เขตโบราณสถานค่ะ แสดงว่าวิหารนี้อยู่ มีมาแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมาชมก็มาได้นะคะถาม Google เอาเลย ย่าพรวันนี้ก็มาวันแรกครั้งแรกค่ะก็ถาม Google มา ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ นี่ค่ะ วิหารหลวงพ่อโตนะคะ เราก็จะเห็นหลวงพ่อมีพระหลายองค์อยู่ในที่นี้ค่ะให้เราได้กราบไหว้กันค่ะ ย่าพรก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ